ข้อความจากคนไกลห่างนะคะณตอนนี้เวลานี้เขาอยากบอกอะไรถึงคุณบ้างนะ ก็สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ random กับแม่หมอนะจ๊ะ มาค่ะ เราไปถามถึงใครคนนั้นกันเลยนะคะ คนที่คุณอยากถามถึงนะ คนที่ไกลห่างกันนะคะณเวลานี้ตอนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าเขาคนนั้นเนี่ย มีอะไรฝากมาบอกถึงเราบ้างนะคะ ฝากไพ่มาบอกเรานะ แม่หมอขอห้าใบจ้า อ่ะใบแรกนะคะอัศวินถือเหรียญนะจ๊ะ และอะไรเอ่ย เอ่อคิงถือไม้นะคะ <coughs> อะไรอีกคะเอ่อห้าถ้วยนะคะ จากกันไปด้วยความจำเป็นหรือเปล่า The Wheel of Fortune นะคะ สุดท้ายอะไรเอ่ยสุดท้ายนะคะ Two of Wands นะคะสองไม้ มีการส่อง มีการเฝ้าคิดถึงนึกถึงกันตลอดนะ อ่ะ ใต้สำรับนะคะ เป็น Six of Swords นะคะ เป็นหกดาบ โอเค เอ่อมีการอยากมาหานะคะ มีการอยากมาหาเรา เหมือนกับว่าห่างกันไปเพราะว่าจำเป็นต้องห่างอะไรเงี้ย บางคนทะเลาะกันบางคนห่าง เพราะว่าในเรื่องของการงานอะไรเงี้ย แต่แม่หมอว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการงานซะเป็นส่วนใหญ่มากกว่าที่ทำให้ต้องเอ่อห่างกันอะไรเงี้ย เอ่ออุปสรรคในเรื่องของระยะทางนะคะ ที่ทำให้อาจจะยังไม่สะดวกให้มาพบมาเจอกันนะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณตอนนี้นะคะ ก็คือเขาอยากจะบอกคุณว่าเอ่อจนตอนนี้ทุกวันเนี่ยไม่ว่าความสัมพันธ์พวกคุณจะเป็นแบบไหนนะคะ จะจบแล้วหรือยังไม่จบนะคะเอ่อจากกันด้วยดีหรือว่าจากจากกันเออหรือว่าแบบอยู่ไกลกันอะแต่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่อะไรอย่างนี้ก็ตามแต่เขาอยากจะบอกคุณว่าเออไม่ว่าห่างไกลแค่ไหนอะไรเงี้ยคุณให้ให้รู้ไว้เลยให้รู้ไว้เลยนะคะ ว่าคุณเนี่ยคือคนที่อยู่ในใจเขาเสมอนะคะเอ่อความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณอย่างเงี้ยมันจะยังคงติดตรึงอยู่ในใจ แล้วว่าครั้งหนึ่งเคยได้เจอเคยได้พบกันอะไรเงี้ยค่ะอืม คุณคุณจะอยู่ในใจเขาเสมอไม่ว่าตอนนี้สถานะเป็นอย่างไรก็ตามแต่นะคะ คุณอยู่ในใจเขา เอ่อตอนมีมีคนที่ตอนห่างกันไปอ่ะห่างกันไปโดยที่อาจจะยังมีเรื่องที่ค้างคาใจกันอยู่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นได้ห่างกันไปโดยที่ยังไม่ได้เคลียร์เอ่อเกิดการเข้าจงเข้าใจผิดกัน แล้วก็ยังไม่เคลียร์กันอะไรแบบนี้นะคะ ก็มีนะอืมแล้วก็มีคนที่ไม่อยากห่างก็มีห่างกันไป เพราะว่าหน้าที่การงานอะไรเงี้ยอย่างที่บอกเขาก็บอกคุณว่าถ้าเป็นไปได้ถ้ามีโอกาส มีโอกาสก็อยากจะให้เราสองคนเนี่ยนะคะ กลับมาพบมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอย่างอยากเจอกับคุณเอออยากเจอกับคุณนะคะ ทุกวันนี้ยังคงฟังข่าวคราวของเธอนะเออว่าเธอเป็นอย่างไรบ้าง เธอสบายดีไหมนะคะ ถ้าเธอสบายดีฉันก็เออยินดีด้วย ฉันก็สบายใจไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะยังยังคอยฟังข่าวคราวของเธอเสมอจ้าเธอยังคงเออฉันยังคงนึกถึงเธอตลอดนะ ไม่ว่าตอนนี้จะห่างกันแค่ไหนหรือว่าสถานะเป็นอย่างไรค่ะ อยากกลับมาพบมาเจอถ้ามีโอกาสก็อยากจะเวียนกลับมาอยากให้ความสัมพันธ์อ่ะบางคน บางคนความสัมพันธ์จบไปแล้ว เขาก็บอกว่าเอออยากจะกลับมาให้ความสัมพันธ์เราเป็นแบบเดิมเป็นแบบแต่ก่อนเป็นเหมือนในอดีตอย่างนี้นะเออถ้าเกิดบางคนห่างกันแต่ความสัมพันธ์ยังคงแบบเออดีอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าเหงาแต่ว่าห่างกันเพราะระยะทางที่บอกเขาก็จะเขาก็อยากจะบอกว่าอยากกลับมาเหลือเกินอยากแบบอยากกลับมาพบมาเจอเธออยากเจอกันอยากอยู่ใกล้กันนะคะเอออะไรนี่นะคะคือข้อความนะคะคือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะข้อความจากคนไกลห่างนั่นเองค่ะแล้วก็ใต้สำรับนะคะเป็น Six เอ่อ of Swords นะคะแม่หมอก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าสมมุติว่าเป็นกรณีเป็นคนที่ความสัมพันธ์ยังดีอยู่แต่ว่าห่างกันด้วยระยะทางหรืออะไรเงี้ยนะเอ่อเขาก็น่าจะอยากจะเคลียร์ คือถ้าเขาเคลียร์เคลียร์อะไรต่างๆได้หมดเลยนะที่มันเป็นอุปสรรคในการที่จะที่คุณแล้วเขาจะมาหามาเจอกันเขาจะรีบเคลียร์พอเคลียร์เสร็จแล้วเนี่ยนะคะเขาจะรีบกลับมาหามาเจอคุณทันทีเลยค่ะเออส่วนใครที่ความสัมพันธ์จบไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วจบแบบไม่เข้าใจแบบมีอะไรค้างคาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ยังคงมีความไม่สบายใจอยู่นะคะเออเขาก็ยังมีการอยากกลับมาเคลียร์อยากกลับมาได้พูดคุยห่างแบบไม่อยากห่างเออจบแบบไม่อยากจบอะไรเงี้ยค่ะยังมีอะไรเหมือนค้างคาเหมือนกับยังเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่มันคั่นเนาะคั่นระหว่างเรากับเขาอะไรแบบนี้นะจ๊ะคุณเป็นกรณีไหนกันบ้างจ๊ะก็สามารถคอมเมนต์เล่าให้แม่หมอฟังได้นะจ๊ะอ่ะส่วนใครนะคะอยากดูดวงส่วนตัวจ้าเหมือนเดิมนะคะก็แม่หมอก็ทิ้งรายละเอียดไว้ให้นะคะในคลิปนะ อยากมาพูดคุยอยากปรึกษาส่วนตัวนะคะก็สามารถทักเข้ามาพูดมาคุยกันได้จ้ะแม่หมอก็พร้อมรับฟังทุกเคสทุกปัญหานะคะพร้อมที่จะช่วยทุกๆคนให้ผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้น ความไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยต่างๆไปด้วยกันนะคะก็ถ้าไว้ใจกันนะคะอยากลองดูก็อ่ะมาลองมาพูดมาคุยกันได้จ้าวันนี้ก็เท่านี้แหละนะคะสำหรับคำตอบของพวกคุณนะคะอย่างใดๆก็คือเหมือนเดิมนะคะแม่หมอขอให้ทุกๆคนได้พบได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีทุกเอ่อในทุกๆคนเลยแล้วกันนะคะให้ทุกคนได้พบได้เจอกับความรักความสัมพันธ์ดีๆแล้วก็เอ่อเป็นดั่งใจเราคิดเราหวังแล้วกันเนาะอ่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีมากๆเลยค่ะบ๊ายบาย